สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขาหมูเดือดกันหน่อยค่ะ เดือดเหมือนกับมีใครเอาน้ำร้อนไปราดนะคะ เดือดจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าใครเป็นคนเอาน้ำร้อนไปราดไอ้ขาหมูให้เดือดได้ขนาดนี้
เอาอีกแล้วครับ นิทานครับนิทาน ไอ้บักวอไม่จบนะ บักวอไม่จบนะ มึงนี่ขึ้นหัวข้อกวนๆตลอดนะ นะสิครับ มึงนี่หาแต่แนวนะหาแต่แสงนะ กูรู้ว่าหัวข้อมึงมาดึงดูดใช่ปะแต่บางครั้งอ่ะ มันก็อาจจะ
คลิปนี้ดิฉันว่าเราอาจจะตั้งชื่อเป็นอวสานสายฟาดก็ได้นะคะสายฟาดช่องใหญ่ แต่เก็บอาการไม่อยู่กับแค่แคปชั่นของ ลุงหว่าง ดิฉันก็ไม่คิดนะคะว่าไอ้นี่จะใจจิ๋มมดได้ขนาดนี้ เขาไม่ได้ด่าไม่ได้อะไรสักคำหนึ่งไปอ่านแคปชั่นเขาแล้วก็เดือดออกมาเดือด ว่าใช้แคปชั่นดึงดูดเวลาตัวเองใช้แคปชั่นดึงดูด ที่ว่าเขาโครมโครมเนี่ย ลุงวออย่างนั้นอย่างนี้นั่นโน่นนี่ เขาไม่ได้สนใจอะไรที่จะฟาดกลับ เขาแค่ ถ่ายคลิปของเขาทำงานไปวันๆหนึ่ง แต่มีแคปชั่นที่ระบายสิ่งที่อยู่ในใจของเขา แค่นี้ไอ้ขาหมูไปไม่เป็นค่ะเดือดกับแคปชั่น ตัวเองเป็นสายฟาดด่าเขาสารพัดสารเพ เขาขึ้นแคปชั่นแค่นี้รับไม่ได้กระจอกมากจริงๆน่าอายมากค่ะอวสานสายฟาด
ขึ้นหัวข้อนะ ไอ้วอมึงฟังกูนะ มึงนี่ร้ายเงียบ นะมึงอ่ะมึงนี่แสบเงียบนะไอ้วอ วอนี่เป็นตัวละครนิทานนะสิครับนะ มึงนี่ร้ายเงียบ นะกูไม่เคยเจอใครอย่างมึงมาก่อนเลยนะไอ้วอ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึงนี่ร้ายเงียบกูไม่เคยเจอใครอย่างมึงมาก่อน ลุงหว่างเขาก็บอกแล้วเขาไม่กลัวใครหรอก แล้วเขาไม่อยู่ใต้อานัตใครด้วย ทีนี้รู้หรือยังว่าเวลาไปดูถูกเขาว่าเป็นแค่คนบ้านนอกเป็นแค่อะไรบ้านๆตัวเองนี่กูเป็นบอสกูเป็นอะไรเจอคนอย่างลุงหว่างแค่แคปชั่นก็ทำไอ้หมูดิ้นได้ลุงหว่างเนี่ย number one จริงๆค่ะ
ขึ้นหัวข้อกวนตีนครับ กวนตีนยังไงจะอ่านให้ฟัง นะ FC ครับกวนยังไงจะอ่านให้ฟัง กระโดดเข้าไประวังจะสะดุดขา ตัวเองล้ม นะระวัง แกบอกว่ากระโดดเข้าไป ระวังจะสะดุดขาตัวเองล้มฟันหน้าจะไม่มีเคี้ยวข้าวเด้อ
อ้าวไอ้ขาหมูแล้วบอกว่าเรื่องนี้เป็นนิทานเป็นนิทานนะแล้วก็ไปอ่านแคปชั่นจากไหนจากช่อง YouTube ช่องไหน ทำไมมันไปตรงกับของลุงหว่างล่ะ ใช่ไหม อ่านดีๆสิตรงกันเลยอ่ะ มันเป็นนิทานแน่เลยแล้วทำไมไปอ่านแคปชั่นของลุงหว่างมาได้แปลว่าคนที่คุณพูดถึงลุงวอคือลุงหว่างใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
มึงอะทำงานไป ระวังจะดุดเหล็กอะล้มแล้วหัวหน้าเนี่ยฟันเนี่ยมันจะไปโดนจอบ เข้าใจปะ นี่ครับหัวข้อกวนส้นตีนนะครับนี่ครับหัวข้อกวนๆครับนะไอ้นี่ไม่จบนะไอ้นี่คือหัวข้อแบบ คือกระแนะกระแหนมึงออกมาป้าเลยดีกว่ามามึงออกมาเลยดีกว่าไอ้วอ
ความแกร่งความอดทน เทียบกันไม่ได้เลยนะคะ เจอลุงหว่างเล่นมุกนี้เข้าให้รับไม่ได้ หัวข้อกวนตีนไม่จบไม่สิ้นแล้วตัวเองเคยจบสิ้นกับเขาไหม พูดถึงเขามากี่คลิปจบไหมไม่จบ เขาขึ้นหัวข้อเขาเอ่ยชื่อใครไหม โกรธอะไร ทำไมไม่นิ่งเลยอ่ะเป็นสายฟาดระดับใหญ่ขนาดนี้มันต้องนิ่งกว่านี้สิ แค่หัวข้อนี้ก็รับไม่ได้ออกมาดิ้นออกมาดิ้นแถมดิ้นไม่ดิ้นเปล่าดิ้นมัด ตัวเองด้วยเนี่ยแหละโดดเข้ามาแล้วฟันหน้า จะไม่มีได้กินข้าวเพราะอะไรเพราะไปชี้เป้าว่าสิ่งที่ตัวเองพูดถึงลุงวอที่ตัวเองพูดถึงลุงวอที่ตัวเองด่ามาโดยตลอดคือลุงหว่างนี่เอง ไปชี้เป้าไว้มากมายขนาดนี้ มึงโดนแน่เขาแค่ขึ้นแคปชั่นมึงก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วถ้าเขาไปแจ้งความมึงจะไหวหรือ
นะครับมึงออกมาเลยต้องเก่งจริงมึงออกมาเลยมึงอย่ามาทำ อะไรที่แบบ สองแง่สองง่ามมึงออกมาพูดเลย คนอย่างมึงไม่กล้าพูดใช่ไหมล่ะ เราใช้หัวข้อเพื่อดึงดูดคนนะครับ นะไม่พอครับ คลิปที่สอง คือหัวข้อว่าไง ตัวเองดีแค่ไหนมานั่งเว้าพื้นคือคำว่าเว้าพื้นคือมันนั่งใส่ร้าย นะ คำว่าเว้าพื้นเนี่ยมันนั่งใส่ร้ายคนอื่น ตัวเองดีแค่ไหนคือเหมือนตัวเราดีแค่ไหนไปนั่งใส่ร้ายคนอื่นโดยที่ไม่รู้จักเขาดี ดีพอนั่นแน่
นี่ค่ะมัดตัวเองอีกแล้วชี้เป้าตัวเองอีกแล้ว ว่าที่ตัวเองกำลังนั่งพูดถึงเนี่ยลุงวอก็คือลุงหว่าง อ่านแคปชั่นออกมาแล้วตรงกับแคปชั่นคลิปของลุงหว่างชัดเจนค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ขาหมูกำลังพูดถึงลุงหว่าง ลุงวอที่มันด่ามันว่ามาไม่รู้กี่คลิปเนี่ยหมายถึงลุงหว่างค่ะ
ทำไมกูรู้ไม่ทำไมกูจะรู้จักมึงดีพอกูอยู่มา 3-4 ปีไอ้วอ มึงมันขี้เกียจใช่ไหม ถ้ามึงดีจริงเมียมึงทิ้งไหมนะมึงตอบกูหน่อยดิอ่ะถ้ามึงดีจริงถ้ามึงขยันเมียจะทิ้งมึงไหม มึงตอบกูแค่นี้พอไอ้วอเนี่ยมึงตอบกูแค่ข้อนี้พอ ถ้ามึงดีจริงเนี่ย เมียมึงทิ้งไหม นี่คือคำถามที่อยากจะถามบอ นะครับ ถ้าตัวเองดีแค่ไหนมานั่งว่าพื้นคนอื่น โดยที่ไม่รู้จักกูอยู่มา 3-4 ปีชาวบ้านเขาลือขนาดว่ามึงชาวบ้านเขาลือขนาดว่ามึงเป็นคนยังไง ขี้เกียจตื่นสาย ไม่มีความตื่นร้น ไม่มีสภาวะการเป็นผู้นำ จริงไหมวอ
ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ลุงหว่างเสียหาย ชาวบ้านเขาลือกันว่าลุงวอขี้เกียจตื่นสายไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีความเป็นผู้นำมันทำให้คนทั่วไปฟังแล้วมองว่าลุงหว่างเนี่ย เป็นคนไม่มีน้ำยาบ่มีไกด์ เป็นคนไม่ดีเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะเป็นคนขี้เกียจ ตรงนี้ลุงหว่างเสียหายนะคะ และลุงหว่างจะใช้สิทธิตามกฎหมายได้นะคะ เพราะมีการบอกอยู่ในตัวแล้วว่าลุงวอที่เขาพูดถึงคือลุงหว่างด้วยการอ่านแคปชั่นคลิปที่ลุงหว่างลงตรงกันเป๊ะๆถึง2แคปชั่น แล้วในคลิปนี้ยังมีอีกหลายอย่างค่ะ
อันนี้หัวข้อที่2นะเดี๋ยวเราดูหัวข้อสุดท้าย หัวข้อวันนี้มันคือหัวข้อนะ ได้แต่คุยโม้โอ้อวดไปวันๆอย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเองว่าคือเหมือนว่าชอบคุยโม้โอ้อวดไปวันๆนะ อย่าคิดว่าคนอื่นจะเหมือนตัวเอง นี่ครับ กูไม่อยากเป็นเหมือนมึง แต่กูก็ไม่อยากให้มึงมาเป็นเหมือนกู นะไอ้วอ นะบักวอ นะครับ อย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนตัวเองมึงเป็นเหมือนกูไม่ได้หรอก นะบักวอมึงจะมาเป็นเหมือนกูไม่ได้หรอก มันคนละเลเวลกันนะ มันคนละเลเวลมันคนละความคิดมึงความคิดอยู่แค่เนี้ย มึงความคิดระดับล่าง กูได้ความคิดอีกแบบหนึ่งเข้าใจปะ เข้าใจปะ ถ้าชีวิตมึงดีจริงอะทุกอย่างมันต้องโอเคหมด perfect หมดครอบครัวต้องอยู่ครบนี่อะไรอะ แม่ง เมียก็ทิ้งไปหาคนอื่นหมดใครจะไปอยู่ใครจะไปทน FC ครับก็มันขี้เกียจ
ค่ะหัวข้อที่3ก็ตรงกับของลุงหว่างอีกนอกจากนั้นไอ้หมูยังเหยียดว่าความคิดลุงหว่างเป็นระดับล่างเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามเขานะคะ และก็บอกว่าเขาขี้เกียจถ้าดีจริงครอบครัวต้องอยู่ครบ เนี่ยเมียทนอยู่ไม่ได้เพราะความขี้เกียจนั่นก็ทำให้เขาเสื่อมเสียนะคะ แล้วหันดูครอบครัวตัวเองบ้างไหม เมียเคยมาออกซีนเมียกล้าออกซีนด้วยกับขาหมูหรือเปล่าใช่ไหม ในนาทีเนี่ยครอบครัวตัวเอง perfect นักนี่ เคยแยกทางกันมาเพราะว่าไม่สนใจครอบครัวอยากจะทำแต่ YouTube หาเงิน แล้วก็ทำ YouTube ไม่มีคุณภาพอะไร ด่าคนอื่นเขาได้ เขียนแคปชั่นแซะเขาว่าเขาได้ พอเขาเขียนแคปชั่นลอยๆไม่ระบุอะไรใครเลยรับไม่ได้ออกมาดิ้นเป็นหมูโดนน้ำร้อนลวก เมียยังอายไปไหนเมียไม่ไปด้วยอ่ะ ไม่โผล่เข้าซีนเพราะว่าอายที่มีผัวแบบนี้ ดูครอบครัวตัวเองซะก่อนก่อนที่จะไปว่าครอบครัวคนอื่นเขา ดิฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าเทคนิคที่ลุงหว่างเลือกใช้เนี่ยจะทำให้ไอ้ขาหมูมันดิ้นได้ขนาดนี้ เห็นไหมคะ3 วันที่ผ่านมาลุงหว่างลงคลิปทำงานทำนาไปสวนอะไร แต่จะมีแคปชั่น ที่เหมือนกับสั่งสอนใครบางคนอยู่ โดยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยอะไรกล่าวขึ้นมาลอยๆจำได้ไหมคะที่ฉันเคยบอกว่าลุงหว่างเนี่ยไม่ธรรมดาตั้งแต่ตอนที่สมัยแกอยู่ในนาดงดอกและทุกครั้งที่แกขึ้นแคปชั่นในการขึ้นไลฟ์ อ่านฟังดูแล้วรู้สึกว่าแกไม่ธรรมดาหรอกแล้วก็จริงเห็นไหมคะแคปชั่นแกทำเอาไอ้หมู ออกมาดิ้นเหมือนโดนน้ำร้อนลวกได้เลย ตอนนี้ขูดขนถอนขนได้เลยค่ะจริงๆแพ้ทางลุงหว่างจริงๆต้องยอมรับเลยว่า เทคนิคนี้ของลุงหว่างได้ผลจริงๆไอ้ขาหมูออกมาสำแดงความ แพ้ทางคืออาการออกทันทีไม่น่าเชื่อเลย อาการออกยังไม่พอยัง สะดุดตีนตัวเองล้ม ไปชี้เป้าว่าคนที่ตัวเองพูดถึงคือลุงหว่างดิฉันดูดคลิปไว้แล้วแคปอะไรไว้ทั้งหมด ถ้าลุงหว่างต้องการใช้สิทธิ์ดิฉันพร้อมให้ความช่วยเหลือค่ะ